สบายดี <Okay. S 1> แหละสวัสดีเนาะมันนี่ก,ก็มาพบมาพอกับสาวตะวันอีกแล้วพี่น้องเว้ยมันนี่ก,ก็อยู่อยู่เพื่อนมูเนาะเพราะว่าหลังจากว่าเลิกเกี่ยวข่าวก็สิมากินขา่าวกินน,น้ำน้ำมูก็สิมีหลายคนอยู่ก่อนอื่นิดกระเพาพีผ่ผักน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อว่าเป็นกําลังใจให้สา,ตาวตะวัน็ดคลิปต่อไปโอเคจังสันก็เพื่อปเป็นการชักษาเส,สียลาเนะก็มากินขา่าวกินน้ำร่วมกันเลยทุกคนโอเค ทำกันเลยเนาะกัสิมีกดสิประมาณชั่มกัประมาณนี้แหละเนาะอาหารการกินทั้งบ้านนองบนน้าเฮากัสิมีไอ้กินน้ำแน่แล้วกะโดยสบายดีสบายดีกัสมีหมูนะมีแต่สาวงามๆนาะทุกคนเนาะโอเคอาจารย์กำลักินข้าวกินน้ำกันเลยย้ำเพียงเด้อโดยกินแซ่บโดยกัสิมันกัสิบ่เห็นหน้าคนนีเนาะเพราะว่าขากอง ค่ะก้องเขากรสิมันค่ะก้องมันบบสูงเนาะทุกคนเนาะโอเคเป็นยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้เนาะโอเคมากินข้าวกัด้วยทุกคนบัณฑิตศิห็นแต่ตำและบันฑิตศิษยน์หนาคนได้เป็นเม,มือนกันเพงเสียงเบาอมบัณฑิต เตียงจะเห็นยั้งไปมาพบมาพอกับสามสาวทุกท่านน้องมาสามจะทำซี่ไม่ได้มาซี่เลยมาซี่จะทำหาทุกมาเจ็มน้ำมาจับเพียงสาวงามไอโรนี่ก็สุดยอดเลยนี่ชุดยอดของสุนยอดนะตัวตึง

เอาตกคณะเราให้คนคนมาพูดณมันเป็นคุ้มจิเป็นคุ้มเปาโทษซะเต้นเมานะมึงขออือืมอืมอืมบืาอืาาืมอืมอืมออืมอืมอืมาืมอืมอ้มอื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 มอนี้ืมอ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 ื้นมอแม่ ุ่นหมดคัดนอกตัวนี้ส์เหไม่รุ่นอ้ามันตึงเลย <c oughs> บ่มีทักละเดียวเดียวเลยเออจุดยี้มบ้องเขาแคบเขาแคบตรงแสบแสบแท้ นี่เป็นแกงกบเด้ออยู่ถ้วยเดี๋ยวสิถามาแกงยันคาตะวันซื้อสามซื้อสามแถมสองเบาหาใส่ได้เนาะหาใส่ได้จับขึ้นอยู่ใส่ได้กำไรอยู่ใส่ได้ปูขนาดเนาะโูมาแห้งช่ไหมอ้ามึงปูถามว่าอันนี้ทรงเทไรตรงค่ะจะมาดึงตรงยางแล้วตัดใช่ตัดใช่เอ้าซี่ยางอัน หาย,ย่างาม่กินคางตรั้นกินน้าไปลหอดาดซนาะกินก้างมัตาซองเน,ะ<ม>นาะกินนิ่มแล้วเทมแล้แล้วลว่าแฉลบมวยอ่อนมะวยแล้วฉนแ้วมันลาออวันนแ่ว่าพิบ,บ,บพพกะอกอะตุขอภายน้ำนุำกคนเนาะก็ซีมีเสียงอแบบเฮแต่ลูกให้ห้าก,กันไปจังหน่ยอยบอกว่าไปแน่เลยแน่กับแมเพื่อว่าให้มันมีแบบซีซั่นว่าตอนทำบึงทิปเนาะ เสียงหัวเสียงหัวนี่ก็มันซึ้กูจืดจดเนาะคิอเรากินแกงจืดบ้างงกูจืดได้บมาหมบ้างเใช้หขึ้นบมกครับมาแตว่าใช้เรื่องานี้เอนตอนแรกกูก็ปานี้นี่ดูใกล้มายนเกี่ยวข้อไหนแะวจะไล่นน่ได้มันจะให้หนบเก่ยอไยังไม่้ มาทานทงกไงเนาะขัดเกลียวแล้วเว้ยเดินนั่นเนาะไแม่บเมไดกออกหอแลรวเจ้งบ่เขาห้องเขางน้นั่นองบุไปบุม่บุเมน้นมาบุเกี่ยวตั้งหากตับุไปบุม่เกียกเขาห้ง้ำไรตเกียวบุไปบุมสาบมือยังอยู่ให้เก่า Hãy cùng không hay suy sư nó quá nóng mình. Này. Này. Này luôn bất đơn vị. Mom, mẹ. Mom, mẹ. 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 Mẹ.

แกงกบบ่มีน้ําชดน้ําอ้าวอันอันตําบ่มีน้ําเนาะเอาชดน้ําแกงกบเอามึงช่วงนึงเนี่ยป่นกบนี่มาแห้งคือจังได๋แม่ป่นกบแม่นอันนี้แกงกบเปลี่ยนจากป่นมามาเป็นแกงเนาะ เดี๋ยวลมผัดมากแต่เยน็นนาามันไอเด็ดมากเอาหนึ่งจ้าสบายดีสบายดีให้สบายดีค่ะเอาเฮ้ย,ยเป็น,<ห>นยัง<ๆ>เป็นย<ๆ>ังสบายดีและสวัสดีเนาะโอเคหลังจากที่ว่ากินข้าวเนาะแล้วก็สิมาต่อใส,สออ่สมพอดีว่าสาวตะวันเป็นสายเป็นคนสายกินเนแล้วก็นาะ กินตลอดมาเด้อมาเด้อกินสมกันเด้อวัตถุบุกคนอยู่ไกล่อยู่ไก,กลอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่วาอยู่ต่างประเทศเนาะแต่ยินดีตอนรับตาซูซ่งตะวันซันแยวคืเก่าคนอยู่ข,ข้างๆแต่นี้ก็มากินน้ำเด้อนะอือกต้กล่องนี้แล้วว <laughs> ะมาเด้อมาเด้อ เน่น่พ uh, ูดตงเลยเราก็สบายดีเพราะเลาเนีสบายดีบุมีพักแยงแน้ะมึงเนาะสีวอเงสุขกันขนา็สู้ข้นเนาะบ้านเฮากาซีกินเรื่องนะ้อนละโอเคโอเคบายบายเดินทางปลอดภัยเด้อ จ้ะอาไรเพี้ยนนึกอายสิวไม่เมื่อไหร่แล้วใชหน่อยมาแล้วมานะแม่มานะแม่ถ้าว่าถราว่าผิดกับขอโทษขอภนะอภัยเนาะเพราะว่าเป็นแบบเป็นหมู่ก,กันสมัยข้าวเพี้ยนนรรกันก็เลยว่าอ,ออกไปกมีกูมึงจังหน่อยเนาะกับขอโทษขอภอภัยเพราะว่าเป็นกันเองคนหมู่ตัวเองแท้ๆนี่แหละ

แต่ตะวันไม่ได้ข่าวกล้องแล้วจ้าก,กล้องนะบนันมีข่าวกล้องได้จ้ะออืนนอืมมโอเคเรียนอะไร<ห>กันนะดาวตะวันเจขอขอ,องส่องเลยสวัสดีได้สวัสดีเนาะที่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องตะวันเสน่ห์คือเก้ามันนี้ก็บการจ่ายกินข้าวแรกต่อเสริสมเนาะบุ๊ดีสาตะวันเป็นคนสายกิน กินย <laughs> so ังก็ได้ถ้ายสดชื่นเอาขับบวบเป็นเราก็เลยบุญลายเติมเนไอซิวไอซิวมาหน่ะแม่โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขามมาละได้เสร็ดี๋ยวจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะลาพี่ลาน้องลงไปก่อนสำหร,รับมานี้ขอกล่าวค้า่าสบายดีเบอร์ถูกทุกคน